สวัสดีครับผมมงคลหูช้างเผือกครูกศนอำเภอเขาฉกรรจ์นะครับวันนี้เราก็ได้มาอยู่แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านหนองคองตำบลวัฒนานครนะครับตอนนี้เราก็ได้อยู่กับเจ้าของแหล่งเรียนรู้และคุณครูที่ส่งเสริมและสนับสนุนแหล่งเรียนรู้นะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวชมัยพรตันเจริญนะคะ ครูกศนตำบลวัฒนานครนะคะ ซึ่งเป็นครูที่ดูแลพื้นที่ในตำบลวัฒนานครค่ะ
ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยพลลาภภักดีนะครับเป็นเจ้าของแหล่งเรียนรู้หมู่สิบเอ็ดบ้านหนองคองตำบลวัฒนานครอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วครับ ที่มาที่ไปก็คือว่าพ่อแม่ผมเป็นชาวนานะครับ ก็เป็นอาชีพที่อิสระแล้วก็เราทำเองได้กินเองแล้วก็มันมีความสุขในครอบครัวนะครับก็ให้กินแล้วปลอดภัยร่างกายแข็งแรงแล้วก็ทำงานได้ครับ
ทางกศนนี้ได้เข้ามาช่วยส่งเสริมมาช่วยสนับสนุนอะไรบ้างครับกับแหล่งเรียนรู้ของผู้ช่วยนี่ครับ
อ๋อ ครับทางกศนก็มาช่วยหาวิทยากรมาทำปุ๋ยหมักนะครับปุ๋ยหมักแล้วก็ทำน้ำหมักจุลินทรีย์หาความรู้ใหม่ๆมาให้เสริมให้กับผมนะครับเพราะว่าแล้วก็ให้ผมไปหาความรู้ข้างนอกด้วยครับเป็นลักษณะนั้นครับ
นี่เรื่อง เรื่องบริหารจัดการแหล่งน้ำนี่ไม่มีปัญหาเลยเนาะ
ครับไม่มีครับไม่มี
ปรับจากนาข้าวมาเป็นนาบัว
ได้ ไม่ให้พื้นที่
นาปลานา
เขาบอกว่าไม่ให้พื้นที่เปล่าว่างไม่ให้ว่างเฉยๆ
โอ้ดีดีพี่
มันได้มันได้มีรายได้ทั้งปี
อืม
อย่างนี้เรากินทุกวันด้วยเหรอ
หน้าแล้งน้ำก็ไม่ขาดใช่ไหม
ไม่ไม่ขาดครับปีนี้ไม่ขาด
อ๋อเหรอ อืม
แต่ขาดมากเราพญานาคสูบสองตัวอยู่ในห้วย
สูบจากที่ไหนมีห้วย
สูบห้วยคลองมีคลองตรงนู้น
อ๋อมีห้วย
ครับ
ผันน้ำผันน้ำเข้ามาอีกใช่ไหม
ก็ไปขายสามบาท
อันนี้หอยอะไร
หอยเชอรี่เอ้ยเนี่ยมันกินเลย นกปากห่าง
หอยปลูกหมุนเวียนใช่ไหม
ใช่เราหมุนเวียนไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าจะอย่างเดียว
แล้ว แล้วพอหมดนาข้าว
หมดนาบัวแล้วบัวบัวบัว
เราเก็บเกี่ยวข้าวแล้วเราก็เอาบัวมาปลูกใหม่
เอาบัวลงอีก ใช่
แล้วเอาพันธุ์บัวมาจากไหน
เอาบัวเอามาจากป่าตรงนู้น
เอาจากทางนู้น
ครับสลับใช่ใช่ใช่
ย้ายมาทางนี้อ๋อ ใช่ไหม
อันนี้โชคอนันต์ครับ
ฮะอ๋อโชคอนันต์เหรอ
โชคอนันต์
อันนี้เขาขายตามตลาดนัดตามพริกเกลือใส่เนาะ
แม่ลูกดก
<laughs> ชื่อชื่อพันธุ์นั่นเหรอ
บ่แม่นดอกครับมันดกผมก็เลยว่าแม่ลูกดก
มันดู
<laughs> แต่ก็ต้องเคมีเสริมด้วยอย่าเอาอย่างเดียว
แต่แต่ก็แต่ก็ไม่เคมีอย่างเดียวใช่ไหม
กินต้องกินหลายอย่าง ไม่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 
อืม
เป็นการปลูกป่าห้าระดับนะคะของของผู้ช่วยพลนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ช่วยอธิบายนะคะ ในพื้นที่ของท่านผู้ช่วยนะคะ
ครับ ผมจะปลูกป่าหลากหลายนะครับป่ามันมีกระถินเทพาสักแล้วก็มีต้นตาลด้วยนะครับเพื่ออะไรเพื่อกันชนลมเวลาลมมันแรงๆเราก็จะได้ ไม่ไม่เอาลมจะได้ไม่ตีพวก บัวกับเตยนะครับเพราะเรากางสแลมนานาเตยเรากางสแลม แล้วก็เราก็จะเอาไม้ตัวนั้นมาทำเป็นฟืนแล้วก็เป็นถ่าน
ผู้ช่วยจะได้รายได้มาจากส่วนไหนบ้างครับ
ที่ผมเน้นๆหลังๆมานี่มันจะมีรายได้จากขายขายบัวกับขายเตยนะครับเป็นรายได้เป็นอาทิตย์ อาทิตย์บางครั้งก็ สองพัน ถึง สามพัน บาทต่ออาทิตย์ถ้าช่วงไหนมีเทศกาลก็จะมีประมาณถึง เจ็ดพัน ถึง หมื่น บาทครับเป็นลักษณะนั้นแล้วก็รายวันนี่ก็เป็นเป็นเน้นผักคันจองผักเอ่อขะแยง แล้วก็ชะอมนะครับที่ว่าตัดได้อยู่เรื่อยแทบทุกวันวันละร้อยสองร้อยบาทแล้วแต่จังหวะครับถ้าเป็นรายปีก็จะเป็นข้าวเพราะว่าแปลงนี้ผมทำหน่อยนึงครับได้ประมาณหมื่นสองแต่แปลงในนี่มันมีอยู่สี่สิบไร่นี่ได้ประมาณเกือบสองแสนครับราวๆนั้นครับ ที่เขาก็มีสำเร็จแล้วอันนี้มันจากปรับจากพื้นที่ธรรมดามาเป็น เป็นนาบัวนาเตยเปลี่ยน
เมื่อกี้พี่พี่ลงไปลุยในนี่เหรอ
ใช่
น้ำมันลึกไหมตรงเนี้ย
ไม่ลึกครับกับทุ่งนาเราธรรมดาเนี่ย ประมาณ
เก็บก้านมันเลยบอกเรือยอด
ยอดก็ได้ข้างก็ได้ครับแล้วแต่เนี่ยอย่างนี้ก็อร่อย
เอายอดสีอ่อนๆใช่ไหม
นี่อย่างนี้เจ้าสีก็แซ่บนี่
ว่าโอ้จังแสน
ท่านจะกินดอกมันกับดอกลุงลุงขนาดเนี่ย
มันออกขมๆหน่อยพี่อร่อยอร่อย
ผม ผมอำลำ
เป็นเพราะว่าผม <laughs> อายุมากยังไม่ดีกว่าปลูกข้าวอย่างเดียวไหมปลูกเป็นนาเตยนาผักก้านจองนาบัว
ดีกว่าแล้วครับ น่ะดีกว่า ดีกว่าเยอะเพราะว่าข้าวมันได้ครั้งเดียว
อืม
ข้าวได้ครั้งเดียว
อันนี้มันได้เป็นอาทิตย์
ใช่เออเห็นไหมเนี่ยโอ้
ไอ้ผักกระจองนี้ได้ได้ได้
ชัดเจนเลยชัดเจนเลยพี่
อันนี้อันนี้มันได้สองวันได้ได้เงินอันนี้สองวันได้เงิน
ของพี่พลเนาะตำบลวัฒนานครอืมโอ้ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
ครับ ครับ คนราชภักดี